Uh, BJ and put it shit up, boy. Put this shit up, TV. อยู่ในท้องเย็ดแม่สัตว์ can't b r e a t a n t f i g ความเมตตาบอมลุ่มก็คิดมาไปกูยังไม่วกกม่างาคุยยังมองไม่สแต่เธออยู่ในครับยิ่งกูเส้อไว้ลาย s h t it girl she was suck for me มึงเอาอาการนั what you want for me And not a n d o t h e corner พี่กูยิงในสตรีรเทเห็นกูนิ่กเพราะว่ากูยิงมีสติสูกกันชาเขาบอว่ากูแย่กูแค่ลองของที่มาจากต่างประเทศเรื่องกูมันฟลายมึงนุงแยกกันให้ออกระหว่างเสือ้อธรรมดาก,กับวีซน์ต่างประเทศและตั้กูยังเข้าบา้านเชื่อนีกูยังเมายังไม่สร้างต้องไปแบ่งกับมาแฟมเพื่อนขายยาบิชคี ในคลับย็ดแม่ช้น้ำปากดีให้มึงเดินไปถามมาจะเอาูกปืนหรือตีนไอพ switch up าไ my ม่กล k I can't t r e s t y n o n a gang way n ี a r ไ y ม l o o d ี่ flow ฟล u กต์ด้าสิว่าคนนี้มันคือ gang day This is the only way I, I, know, so I, yeah. Louis I pride, I'll go get it but I been in the gold yet, man I can't breathe, can't fight Come do let your bomb, look, I hit my fight I have her my you in the club, ain't still I keep like. my I shot a girl, she was up for me You got up, what you want for me? the corner, I am in the street You see me here because I still have the spirit Come to verse 2, I am to ไม่เจอมึงเจ็ดปีแต่ว่าตอนนี้กูไม่เห็นแค่ล่างของมึงเปไ็นเพราะที่กูพรุซสิมพีชไม่ใช่แ,แค่ for that พูมึงก็รู้ความเจ็บปวดนี่มันไม่หายสักทีมึงกูจะไม่มีแไงกูเห็นตัดลิ้นถ้ากูนั่งคายเพ่อนอยู่ตรงนี้คนไม่ก็พูดกันไปไม่ก็ทางคนที่ไว้ใจมันยังบอกกูไม่ดีมมืกํกลับหน้ากาดสองหน้าเพราะกูเหลือมันไม่เชื่อมันเลยพูดให้ก hey, ูไม่ดีเอาบนนี้มาเซลล์มาโซนี่ชีวิตกูจริงไม่ใช่ละคร กูบอกคนที่บายห้สตอรม be alright ให้มึงดูเธเพลงว่ากูฟูดเลยไปเพื่อกูบอกากาศมันร้อนแต่ทำไมรู้สึกว่าใจกูโคเงินมันเข้ามาได้เวลากูขึ้นในอีกวัดเดียวอนอยู่ในท้องเย็ดแม,ม่ sad can't b r e a t c a คนมนเราจะบอมล้วก็คิดมาฝ่ายกูยังไม่ว่าคุยอยางมาไม่ฟลายเธออยู่ในคลับจริงกู s t i ้อ w ไ i t e l shot it girl she was s me มืนอกอากาศนน what you want for me and o t h นพี่กูยิง้ในสตรีทเห็นกูนิ่กัพ่อ แต่ตังกูยังเข้าบ้านชิ่ขนาดนี่กูยังเมายังไม่สร้างตัวไปแบ่งกับมายแฟมเพิ่งขายยาบิชคิปโลคิให้มึงเงียบไปแล้วมันจะเป็นคดีอย่าไปตอนกูอยู่นาแกกูไม่เคยจับเงินแสนกูมจะเทลินตกแซท็กชีเพราะกูไม่อยากเศร้าอีกแล้วมึงบอกว่ากูไม่ใช่ของแท้แต่เป็นกูยิงลัวขายแน่กูจะทำให้พวกมึงเจอไหนแม่ถูกกลับเอาเงินไปให้แม่อยู่ที่บ้านก็ที่แม่กูจะแกได้ปวดใจกวนตีนคนซูชิ สอมกันพ่อกันแม่แล้วมันอยากจะเป็นมีกับกูสาสติดเขาว่าเป็นพิศภัยแต่ทำไมมันยังเป็นมีกับกูกูทำมันเป็นร้านทักคุกีกูทำมันเป็นล้านแคนกิ้งคนมันเราจะปลอมลูกกูคิดมาไปกูยังไม่ว่าคุยอย่ามองไม่ไคล์แต่เธออยู่ในคลับยิงกูเสื้อไวไล I shot the girl she was s for me มึงเอา่การอว่า you want for me at a n o t h corner พี่กูยิงรึงเห็นพวกนีกัพอกูยิมิติกสกันชาเามองว่ากูแย่กูแค่ลองของที่มาจากต่างประเทศเร้วกูมันสายมึงตงแยกกันให้ออก ธรรมดากับดีไซน์ต่งางประเทศแต่ตงมัอยังเข้าบันชีขนาดที่กูยังเมายังไม่สร้างตองไปแบงก m ับมาเฟียะเฟลขยับบิชค k e e p i n l